สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับสวัสดี
ดีจ้า
FC สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดอีกมื้อนึงครับ บาซิมีบอนะครับพี่น้องขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับขอบคุณพี่น้องทางต่างประเทศนะครับ FC ทางฝั่งลาวนะครับ FC ของเสาเจยนะครับบ้านหัวหน้าพาเลาะนะครับผมเบาต้นเบากอดน้ำเด้อนะครับบ่าวอุดรนะครับผมตลอดจน นะครับพี่น้องร่วมสอง YouTube สุขุสุขคนครับมาลุ้นนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับสวัสดีครับ
ดีจ้า
สวัสดีครับ
ดอกแรกแหกหมานพี่น้องครับ เห็ดกอแดงครับพี่น้องผมนี่ ดอกแรกแหกหมานครับ ดอกแข็งๆเลยครับพี่น้องครับ กอแดงครับ พี่น้อง เห็ดเผิงสาดพี่น้องครับ เห็ดเผิงสาด ดอกหนึงแข็งๆอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เห็ดกำลังออกนะพี่น้องนี่แข็งๆอยู่ครับผม ลุ้นนำกันอีกครับ ปุ่นครับพี่น้องดอกนึงครับปุ่นครับ ปุ่นมาลุ้นน้ำกันอีกครับปุ่นเห็นแน่เป็นอยู่ไกลปุ่นครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ยดอกแข็งๆงามๆเลยครับพี่น้องครับ ปุ่นแม่พี่น้องแข็งเป๊ะเลยครับดอกสวยๆเลยครับเบิ่งครับ ครับลุ้นน้ำกันครับเอาดงงามๆนะครับดอกหวานๆเลย
ดอกงามๆพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกเห็ดเผิ่งเขาดงนะครับผม
นี่ก็แม่น
พุ่นน่ะ งามๆเลยครับผมพุ่นน่ะ สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ
นี่
ป้าอยู่เนาะ
นี่เห็ดเผิ่งขาวครับ
ข้อยก็บ่เห็นนะ
เอาจะคือบ่เอาสันดอก
ครับ
สองดอก
บ่ข้อยว่ามันเฒ่า
ครับดอกงามๆครับมืดๆเลยนะครับพี่น้องครับ
เห็ดเผิ่ง
จ้า
ครับผม
เขาดงครับพี่น้อง
ปาดพี่น้องครับ
โอ้จัง
พี่น้องเห็ดเผิ่งเขาครับพุ่นน่ะมีแต่ดอกงามๆครับพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ ดอกเหลืองๆเลยพี่น้อง
เหลืองอุยหุยเห็ดเผิ่งไข่เห็ดเผิ่งเขา
นั่นเอา
พุ่นน่ะพี่น้องเอาตัดคุณยายไฟตัด โอ้ยพุ่นน่ะ เป็นเงาๆเลยพี่น้อง
นั่น
เป็นเงาๆแบบงามเลย
งาม
โอ้ยจะมางามแท้มันมีหน่อยแท้เหรอบ่าวดิน
เออนั่นดอกนึงแม่นี่เอาแน่แม่นี่
พุ่นน่ะ เก็บเบิ่งเก็บเบิ่งดอกตูมๆมา
ปาด
อ่ะ เก็บเอานั่น
พุ่นน่ะ
ข่อยเอาสองขึ้นไปเห็นอยู่
โอ้พุ่นน่ะเต็มมือคุณยายไผ่โซ่พี่น้องแน่คุณยายไผ่
เอ อ
เหลืองหุย
เบิ่งแน่ครับพี่น้องครับโอ้ งามเลยแกงแซ่บให้ได้พี่น้องครับเฮ็ดอันนี้
สุดยอดครับ หวานครับหวาน
หวาน
เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้องครับ
อ๋ออีแล้วครับพี่น้องครับเพชรเมืองเขาระดอกบักงามหนึ่งพี่น้อง
เจ้าของ
บ่าวดินบ่าวบอยคุณยายไผ่มาเก็บเห็ดเด้อครับเป็นวิถีชีวิตของบ่าวดินบ่าวบอยมาเก็บเห็ดครับพี่น้อง ครับ
อยากให้พี่น้องเห็นน้ำอยากให้พี่น้องคนละเล็กละน้อยคนละดอกสองดอก
เนี่ย โอ้ยพี่น้องครับ เห็ดเพิ่งเขาสมงามสิพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะ
มางามแท้พี่น้อง
เก็บเลยแม่เก็บเลย
เก็บเก็บคุณยายไผ่เก็บเก็บ
เก็บจังไหน
ปาดเลยปาดเลย
บ่าวดินแล้วแล้ววะ
เก็บเก็บเก็บ ปัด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 
ปาดเลยปาดเลย
ละดอกเป็นเงาเป็นเงาเนาะ
เบ้าดิน
คุณยายเอาจุ่มนั่น
ใส่กระตาเนี่ยเออ
คุณยายเอาจุ่มนั่นก็ได้
แนวต้องการตัวนี้ครับพี่น้องแนวแสบครับพี่
ครับผม
โอ้ย
น้องครับ แนวแสบแนวแสบพี่น้อง
เบ้าดินเอาฮะ
เก็บคุณยายไปเก็บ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 
ได้แล้ว
พี่น้อง
ดอกสองดอก
คุณนะครับคุณนะไป
โอ้ย เห็ดเผิ่งขมพี่น้องเป็นเงาเลยงามๆครับ FC บางท่านมันก็ถามมาว่า คือเก่งแท้บ่าวดินบ่าวบอยหาเห็ดเป็นผู้ชายหาเห็ดพี่น้อง หัวเห็ดกินได้พ่อแม่พาหามาตั้งแต่น้อยๆเพิ่นครับพี่น้องครับเฮาก็เรียนรู้เอานะครับ บ่าวดินก็อายุหลายแล้วครับเฮาเรียนรู้จากพ่อจากแม่เพิ่นว่าเห็ดนี่กินได้เห็ดนี่กินบ่ได้เฮาก็
โอ้ยใช้นี่บ่
พอรู้ครับเห็ดอันใดกินได้บ่ได้ครับนี่ครับดอกงามๆครับ
เอา
ดอกนี่พี่น้อง ปาดพุ่นน่ะ ขาบักใหญ่บักงามเลยครับเห็ดเผิ่ง
ขาบักใหญ่เลย
หวานเห็ดเผิ่ง ขมก็ได้ครับมื้อนี้ เฮาเก็บไว้ยามเพิ่นบ่มีครับพี่น้องเฮาก็
แซ่บก้อยแซ่บ
เอาไป
ต้มละแกน
ต้ม อัดฟิตไว้ครับ เห็ดเผิ่งหวานพี่น้อง นี่เห็ดชนิดนี้ แกงหวานแกงแซ่บพี่น้องครับนี่ เห็ดกอครับพี่น้องครับ
อันนี้เฮ็ดกอเฮ็ดย่างเพิ่นเอิ้นเฮ็ดกอเฮ็ดย่างพี่น้องนี่
พุ่นดอกนึงคุณยายไฟ นี่มันลักเกิดที่ยามใดเนาะ โอ้พุ่นพี่น้อง เนี่ย พี่น้อง ผม
เก็บเอาเก็บเอา
พี่ดอกนี้ครับ โอ้ยดอกนี้มันเฒ่าแล้วไว้ยายไฟตัดขา พี่ดอกนี้ พี่น้องพี่น้องพี่น้องดอกนี้ครับ โอ้พี่ดอกนี้
เอา
เอาคุณยายไฟมาตัดขา
เ
เอาโลดเอาโลด
ฮ้ย พี่เบ้าดินเห็น นี่ได้ตองอยู่นั่น
โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้อง ตัดขาคุณยายไฟตัดขา พี่หนึ่งไปหนึ่ง เก็บเก็บ ต้องสาดดอกนึงครับ
เอาก็เข้ามาค่ะมาผมพอดีมาเห็นเห็ดของศาสตร์ดอกนึงอยู่นี่เก็บเอาก่อน
เก็บเก็บคุณยายไฟ
โอ้ย แม่นบ่ล่ะฮัม
แมนอยู่ แมนแมน เฮ็ดเพิ่งอันนั้นนะที่เอาตอนน่ะ ยายไฟมันแล้วครับ ครับพี่น้องครับเฮ็ดเพิ่งเขากำดอกนึงครับ โอ้
โลดไม่ใช่กระตา
ดอกงามๆเลยพี่น้องผม
ไปถ่ายกล้องเอา
พี่น้องมันก็มาหลายคนครับผม นี่ครับแกงแซ่บๆด้วยพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องดอกนึงครับ สีเห็ดกับใบไม้อันเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สีเห็ดกับใบไม้สีเดียวกันครับพี่น้อง เบิ่งในคะแนนเบิ่งบ่คักกับบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดพี่น้องครับ ดอกตันๆงามๆครับพี่น้องครับ มาลุ้นน้ำกันอีกครับ ไข่เขียวดอกนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ดอกงามเลยครับพี่น้อง ครับ ผม ข้าวแป้งครับ เห็ดหน้าขาวครับพี่น้อง ดอกงามเลยครับ เป็นตองครับ พอกินได้อยู่เลยพี่น้อง นะครับ
เข้ามาบ้านนี้เขาเห็นไร เพิ่นเขาดงก็คือเกิดดอกเดียว
เห็ดเพิ่งเข่าพี่น้อง
เนาะจ้ะ
โอ้ดอกงามครับพี่น้อง
จังสิก็เกิด
เกิดดอกเดียวเห็ดเพิ่นเขา
เพิ่งเข่าครับโอ้ย รุดมือ ที่หมูมันอยู่ไปจากแถวนั้น หาเบิ่งกันคุณยายไผ่ โอ้ยพี่น้อง
บ่เห็นเฮ็ด
เตะเห็ดไข่รุดออกขากระเด็นกระดอนไปคนละที
คนขา
โอ้ เห็ดเผิงหวานครับพี่น้องครับ โอ้
เฮ็ดหยัง
ย เห็ดเผิงหวานครับนี่
โอ้ขาใหญ่ครับพี่น้องคนน่ะอุ
พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย้
ยขา นี่พี่ฮอดิน
พุ่น
คุณ
โอ
พุ่นดอก
คุณยายไป้เอาดอกคุณไป
เห็ดเผิงหวานครับพี่น้อง
คุณสองดอกคุณยายเดี๋ยวเด้อคุณยายเด้อ
พุ่นนะครับโอ้ดอกไงเลยครับพี่น้อง
เออโอ้ยโทษเด้อ
โอ้ คุณยายไผ่ไปเอาฟังหนุ่มคุณยายไผ่
คุณสองดอกคุณเดี๋ยวเด้อคุณยายเด้อ
โอ้
ตรงนี้บ่ถ่ายมาได้นี่
นี่
ดอกมานี่
นี่เก็บ
โอ
มั้นมางามแท้นี่
นี่
คุณน่ะ
พี่น้องนี่
คุณน่ะปื้อขาบักใหญ่นึงพี่น้อ้ง
โอ นี่เห็ดเผิงหวานครับพี่น้องครับ
พี่ ปื๊ด
ปาด
โอ้
ขาไหมพี่ฮอดิน
ยห้อยดินห้อยดิน
ค
คุณน่ะ
ุณ
นี่อีกดอกนึง
พี่น้องเบิ่งขา
อ้าว ปาดเลยปาดเลย
โอ้ย มันพี่น้อง
คุณยายไพ่
ปาดดูปาดดูนี่
สองดอกเอาแล้วบ่
เออ
นะครับ หาเบิ่งอีกพี่น้อง
นะครับพี่น้อง
หาเบิ่งอีกครับผม
ครับผมหลุนน้ำกันครับ
เบิ่งแม่
ไป
บ่แม่นปวกบ่แนวนี้มาเบิ่งแม่บ้าดิน
พวกยังเกิดเดือนสี่บ่ฮะนี่
จักเว้ยว่าแม่หันมา
แม่นี่โอ้ยบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
มาทำมาคือแท้โอ้ยจะมาคือเฮ็ดปวกแท้
กินแซ่บกินนัวกิน เดสมอเล่ไปเลยที่นั่น
เอาขาไปก่อน
เออ
ว่าแม่นเฮ็ดปวกเอิ้นบ้าวดินแดนนี่
โอ้ ย บ่แม่นบ่แม่นคุณยายไผ่
มันมานี่
เออลองดอกครับพี่น้องเฮ็ดเผิงตอง
บ่แม่นตองอ้าย
นะ
เฮ็ดแบบที่เฮาเอามาหั่น
นี่นะโอ้เฮ็ดเผิงหวานครับ พี่น้องครับเบิ่งนี่ โอ้ดอกงามพี่ดอกนึงครับพี่น้อง หาเบิ่งกันนะบ้าบอยฟังผลมาเทียมีอีก ดอกงามๆดอกงามๆเลยครับ ดอกสวยๆเลยครับ
คนแห่งอันนั้น
หาเห็ดหาหอน
มาหาเห็ดมาพอ
ก็มา
ในป่า
เบิ่ง
พ้อเพิ่น
ในดง
มาในป่าในดงครับมาพอ
เออบ่คือบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่จังซี่บ่อยู่นี่เด้
เบิ่งนี่ครับ จอมปลวกนะครับพี่น้องเพิ่นสงสัยเพิ่นมีโชคแล้วครับเพิ่นก็เอาของมาถวายถวยให้ครับเบิ่ง นี่ต้นไม้เพิ่นเอาผ้าสีผูกไว้ครับ บ่าวดินบ่าวบอยคุณยายไผ่ยางมาพอพอดีครับ
เลยมาไหว้เพิ่นกราบเพิ่นขอโทษขออภัย้เพิ่น
โอ้ยให้โชคให้หมานเด้อปู่เด อ ให้หาเห็ดก็ให้มันหมาน
เพิ่นนั่งอ่ะคือ
ให้ FC ของฮอยดินถิ่นอีสานอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อปู่เด้อ
ธรรมชาตินี่เนาะ
ธรรมชาติพี่น้อง
เพิ่นมาแปลงมาถูขอโชคขอลาภเป็นจังได๋ก็บ่โดนบันดาลโชคลาภให้ลูกให้เต้าในเด้อสาธุ
ลูกหลานฝันดีเด้อ
พากันมาหาเห็ดมาพอพอดีเนาะครับ
ก็ได้พอกินอยู่ดอกปู
ให้มันมาเด้อปูเด้อ พี่น้องครับ เก็บข้าวกำดอกนึงครับ นี่ข้าวกำที่เป็นเขาใหญ่ไป ไอ้ข้าวกำ ครับ พี่น้องครับ ไอ้ข้าวกำดอกนึงครับพี่น้อง ครับ โอ้ดอกตันๆเลยพี่น้องครับ ครับ ดอกตันๆเลยครับ อีกดอกนึงครับพี่น้องเอ้ยสองดอกครับโอ้
งามๆเลย
ดอกแบบงามเลยพี่น้องครับเบิ่งนี่ พี่น้อง เคลียร์ออก
ตอนนั้นติดกัน
งาม
งามอยู่ครับ ครับ
แสดงว่าดอก
นี่ดอกนึงครับพี่น้องครับโอ้ยแสงนี่พี่น้องเลย
มันหลดแท้
แสงครับแสง
เจ้าเอาอยู่นี่
ผู้ใหญ่ให้เอามาวาดนี่นี่ โอ้ยแน่มึงบ่คักกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ยังไง แน่มึงบ่คักกับบ่เห็นเลยมันมืดครับพี่น้อง
ครับกับเบ้าไก่ครับอยู่หม่องนี้
เพราะว่านี่คุณยายไผ่ก็เอาอยู่นี่แหละครับก็เบาไก่โขกดนบกผ้าหลอก มื้อนี้เพิ่นบ่มาครับเบาดินเบาบอยคุณยายไผ่มา3คนครับพี่น้อง ไปเฮ็ดเป็นเขาดอกนึงครับพี่น้องครับ
หาอยู่บ่ได้หาที่ต้องหาที่ของมันบ่ได้ โอ้ตายที่ได้ดอกนึงนี่นี่
เฮ็ดเป็นเขาโอ้คุณยายไผ่พ่ออีกแล้วครับ
เออ
นี่ยาขอนั่งลงสิขอก็ไม่เฮ็ดบ่จังซี่
อ้าวมาดอกงามแท้ล่ะยาย
ใส่ ใส่คุณยายไผ่
นี่
เก็บเก็บเก็บ
ออกที่แถวนี้บ่ยาย
เก็บคุณยายไผ่เก็บเก็บ
เก็บเก็บกี่ดอกนึงอ้ายสิ ดอกแบบงาม
โอ้เฮ็ดเป็นเขาดงพี่น้องดอกงามแท้ครับ
นี่เด้
ใส่
ถอนขึ้นผัดหักขาดครึ่ง
คุณไปเก็บเอาดอกไป ใช่ล่ะคุณยาย
นี่
เก็บเก็บ
ยายไผ่บ่เห็นยายไผ่เห็นดอกนี้
ดอกนี้
นี่ดอกนึงตัดตัดตัดนี่นะ คุณยายไผ่มาแล้วครับมาแล้วอ้าวครับ
ขอถิ่ม
โอ้ยเห็ดเพิ่งเขานี่ดอกนึงครับ
เก็บเดียวกันเลยที่มันเกิดอยู่ในลุงผ่าน่ะยาย
เออ นี่ดอกนี้เอาให้อาจารย์ยศถ่ายรูปกับสองเถื่อละ
ดอกงามๆครับพี่น้องครับ
เถื่อสอง
เนี่ย
เก็บบ่
คุณยายไพ่เก็บเลยครับ
อ้ายเก็บเห็ดเผิ่งอันนี้ก็แม่นบ่ล่ะคะแนวนี้
เห็ดเผิ่งตอง
มันแม่นบ่ล่ะนี่
เห็ดเผิ่งตองมันเฒ่าแล้วบ่ต้องเอาคุณยายไพ่
มันเฒ่าบ่เอาดอกเนาะ
เฒ่าคือเจ้าของเลย
เฒ่าคือจะผู้เก็บเอาโลดโอ้ ผู้เห็นก็เฒ่าผู้เก็บก็เฒ่า
เออ ผู้เห็นกระเฒ่า
ผู้เห็นก็เฒ่าผู้เก็บก็เฒ่าโอ้
เออ
ย มันพละอีสันเนาะ
ปลาร้าไผก่อน
พละอีสัน
ปลาร้าอีสัน ใหญ่ไผ
เดี๋ยวนี้แห้งคากแห้งเฒ่าก็เจ้าของอีกบาด
พ่อจะเนี่ยเฒ่าๆแล้วเนาะ
พอแต่แนวเฒ่าๆ
มาลุ้นน้ำกัน กับพากันย่าง สิกลับไปหารถล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดตูมครับ เห็ดตูม เห็ดเผิ่งเขาเห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งขมสารพัดเห็ดครับเห็ดเผิ่งเขากำก็ได้ครับ เห็ด ดอกตุ้มๆหน่อยๆมันก็แนมบ่ค่อยเห็นครับพี่น้องเพราะว่ามันมืด สีเดียวกันกับใบไม้คุณยายไผเก็บอยู่พุ่น เดี๋ยวสิพากันย่างไปหารถกันครับ
เก็บบักยาง
ครับผมพี่น้องครับ ผลงานการเก็บเห็ดของบ่าวดินกับบ่าวบอยครับมื้อนี้ได้เห็ดดอกตุ้มๆครับพี่น้อง นั่นพี่น้องครับผม
เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งเขาเห็ดเผิ่งเขากำเห็ดเผิ่งเขาดงครับ เห็ดละโงกได้ดอกเดียว <laughs> พี่น้อง ก็เจ้ามาเก็บก่อนบ่าวดินบ่าวบอยคุณยายไพ่มาสวยครับ ละดอกมาไงพี่น้องตันคูรูครับเว้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
ขาบักใหญ่นึงพี่น้องผม
ครับ
ตอนเฮ็ดผลข้าม
ปานเห็ดเผิ่งข้าม เห็ดเผิ่งเขากำกระดอกงามๆตุ้มๆมื้อนี้เห็ดตูมพี่น้องตอนซ่อนมาครับคุณน่ะ
คุณนะพี่น้องผม
แกงแซ่บๆหวานๆเลยพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณกำลังใจจาก FC นะครับขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับพี่น้องทางต่างประเทศที่ให้ความเมตตากดไลค์กดแชร์ สองช่องน้อยๆนะครับอีกช่องหนึ่งเบาไก่โคกนั้นบกผ้าเลาะบ่มากครับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของเบาดินเบาบอยนะครับกับวิถีชีวิตการหาอยากหากินแบบนี้นะครับฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุคนแน่แล้วก็อีกบ่าวบอยนำครับเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอได้มีกำลังใจให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งในเด้อครับ
ครับ
เก็บเห็ดซ้ำฮอดฤดูยกสะดุ้งครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวดินบ่าวบอยก็หากินทุกๆอย่างทุกๆแนวล่ะครับบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้บ่ว่าจะเป็นเห็ดนะครับให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ